สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง พศหกสาม นะคะ สูตรที่จะมาแนะนำก็คือสูตรที่ สิบสอง สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกเลขไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้าอยู่นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ รอบที่สูตรที่แอดจะมานำเสนอก็คือสูตรที่ สิบสอง นะคะ เข้าตั้งแต่รอบที่ สามสิบสอง จนถึงรอบที่ สามสิบหก รอบที่ สามสิบเจ็ด รอลุ้นเหลืออยู่ สอง นาทีนะคะ รอบที่ สามสิบเอ็ด ออก หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งสี่ แถวนี้เป็นรอบของยี่กี หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที สาม ตัวนี้เป็น สาม ตัวบน สอง ตัวนี้เป็น สอง ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมา สูตรที่ สิบสอง จะใช้ สาม ตัวบนหลักร้อย ก็คือ หนึ่ง บวกค่าคงที่ ห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับ หก นับเพิ่มให้ได้ ห้า จำนวนนะคะ หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบที่ สามสิบสอง ออก เจ็ด เจ็ด ห้า หก เก้า เราเช็คสูตรของเราให้เข้า สาม รอบติด แล้วค่อยลงทุนนะคะ เจ็ด เข้าไหมคะ เจ็ด เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง ห้า เข้าไหมคะ ห้า ไม่เข้า หก เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง เก้า เข้าไหมคะ เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ สามสิบสาม เอารอบที่ สามสิบสอง มาคำนวณนะคะ สาม ตัวบนหลักร้อยก็คือ เจ็ด บวกค่าคงที่ ห้า บวกเลข ห้า นะคะ เจ็ด บวก ห้า เท่ากับ สิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สอง นะเพิ่มเป็น สาม สี่ ห้า หก รอบที่ สามสิบสาม ออก เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ศูนย์ เข้าไหมคะ ไม่เข้า สี่ เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ สาม เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ต่อไปรอบที่ สามสิบสี่ เอารอบที่ สามสิบสาม มาคำนวณ สาม ตัวบนหลักร้อยก็คือ เก้า บวกค่าคงที่ ห้า นะคะ เก้า บวก ห้า เท่ากับ สิบสี่ นับเพิ่มเป็น ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่ สามสิบสี่ ออก แปด เจ็ด สอง สอง แปด เจ็ด เข้าไหมคะ เข้านะคะ สอง เข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง ไม่เข้า แปด เข้าไหมคะ แปด เข้านะคะ เข้าสองหลักแล้วนะคะ เข้าสองหลัก เข้าสองหลักคือ สอง ตัว สอง ตัวบนรูดหน้ากับ สอง ตัวล่างรูดหลังนะคะ เข้าสองหลักเลยนะคะ ก็ลงทุนที่ สอง หลักนี้ได้เลย ต่อไปรอบที่ สามสิบห้า รอบที่ สามสิบสี่ มาคำนวณนะคะ แปด บวก ห้า ค่าคงที่ ห้า คือ แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม นับเพิ่มเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ สามสิบห้า ออก หนึ่ง หก สอง แปด หก นะคะ หก นะคะ เข้านะคะ หก เข้า ทำสีแดงไว้ สอง ไม่เข้า แปด ไม่เข้า หก เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ เข้าสองหลักเลยนะคะ รอบที่ สามสิบหก เอารอบที่ สามสิบห้า มาคำนวณนะคะ สาม ตัวบนหลักร้อยก็คือ หนึ่ง บวกค่าคงที่ ห้า หนึ่ง บวก ห้า เท่ากับ หก นับเพิ่มเป็น เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบที่ สามสิบหก ออก สอง ศูนย์ เก้า สี่ หก นะคะ ศูนย์ เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ เก้า เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ สี่ เข้าไหมคะ ไม่เข้า หก เข้าไหมคะ เข้า เข้าสองหลักเลยนะคะ เข้าสองหลัก สองตัวบนรูดหน้ากับสองตัวล่างรูดหลัง ต่อไปรอบที่สามสิบเจ็ด เอารอบที่สามสิบหกมาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักร้อยก็คือสองบวกค่าคงที่ห้า สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด นับเพิ่มเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอลุ้นรอบที่สามสิบเจ็ดนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ